อ่ะ วันนี้ก็ เอาหม้อน้ำนะครับผมของเจ้าดั้มเดก้า ไปล้าง ไปเช็คนะครับผม เรียบร้อยแล้วครับผมหมดไป 1,000 บาท นี่ครับ ให้เขาล้างใหม่แล้วก็เช็คตรงไหนมันมีรั่วมีซึมนะครับผม ก็ 1,000 บาทครับ เดี๋ยวมาดูกันครับผม ช่างเขียวอยู่ไหมเนี่ย เอ้าลูกพี่ไปไหนอ่ะ โอ้ อ้าวลูกพี่ นิมนต์นิมนต์ พรุ่งนี้ออกงานแล้ว โอ้ ฮะ ลมหน้านะ ค่อยเปลี่ยนก็ได้ ถอดแล้วเหรอ มีแต่แนวเสียตังค์เลย <laughs> อ่ะก็เดี๋ยววางเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับ วางเครื่อง วางตัวเซ็นเซอร์วางอะไรเรียบร้อยเลยนะครับผม ทำได้ดีครับ ชนเกียร์ เปลี่ยนคลัตช์เรียบร้อย โอ้ เหลือรอแต่หม้อน้ำอย่างเดียวครับผม นอกนั้นก็ น่าจะจบหมดแล้วนะครับระบบ ของเขานี่น่าจะจบหมดแล้วนะครับ รอแผงหม้อน้ำมาก็สตาร์ทเครื่องได้เลยนะครับผม อันนี้ก็พัดลมตาย พัดลมไม่ทำงานนะครับ แผงแอร์เดี๋ยวเปลี่ยน วางเรียบร้อยแล้วนะครับ ระบบ ตัวไส้กรองใหม่ แน่นแล้วทีนี้ <laughs> ไส้กรองใหม่แล้วนะครับ ทุกอย่างก็ใหม่หมดเลยนะครับผม หวังว่าจะ ขนเงินขนทองต่อไปนะครับผม ช่างนี่ก็ฝีมือเหมือนกันนะครับ ถอดชิ้นส่วนออกทั้งหมดเลยนะครับผมแต่ก็ประกอบเข้าคืนได้อย่างเนียบสุดๆเลยนะครับ ฝีมือฝีมือ ทำสีเครื่องยนต์ให้ด้วย แล้วก็ทำสี ฝาเครื่องให้อีกแม่สวย โทนสีดำครับ แล้วก็แนว ชุดสีกันซึมนะครับผม ก็ถือโอกาสเปลี่ยนคลัตช์ไปในตัวเลยนะครับ มาแล้วครับ ติดตั้งหม้อน้ำเสร็จแล้วก็ ติดเครื่องได้เลยนะครับ
ลงแน่นได้ แน่นเลย
หม้อน้ำนี่ก็ใหญ่เหมือนกันนะครับผมชุดหม้อน้ำเขา ทั้งใหญ่ทั้งหนักนะ เย็นไว้ลูกพี่เดี๋ยวพัดลมหัก นี่สายอะไรเนี่ย เอา ลงตัว เดี๋ยวน้ำมัน power ให้ช่างก่อนครับผม น้ำมัน power นี่ก็หมดไป580 power กับ น้ำมัน ไป อะไรลอยเย็น อย่างละ2 ลิตร
ตรงนี้ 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 ไอ้แต่โบไอ้ ตาคืออยู่
เดี๋ยวไปดูว่าใส่เลยจะติดเครื่องได้เลยหรือเปล่า ใจติดเครื่องได้เลยไหม
ใส่ก็ติดเลยเลยเนาะติดแล้วเนาะ
โอ้
รออะไร
แจ๋วแจ๋ว จัดน้ำมัน power ใหม่เลย อ่ะสุดท้ายก็ ยึดไส้ ท่อน้ำเลี้ยงนะครับผมระหว่างหม้อน้ำไปเครื่องยนต์นะครับ แนวขาวแล้วครับผม แล้วก็ ลงท่อเลยนะครับ หัวใจหลักเครื่องยนต์ครับผม เรื่องของความร้อนนี่ก็สำคัญนะครับ ระบบระบายน้ำก็ ต้องตรวจเช็คให้ดีนะครับผม ถ้าน้ำขาดแล้วก็ เครื่องยนต์ก็ไปเหมือนกันนะครับ สองอย่างด้วยกันนะครับผมเครื่องยนต์ หนึ่งก็คือ กรองอากาศนะครับ ฝุ่นนี่ต้องเข้าน้อยที่สุดนะครับ สองก็คือ ระบบน้ำระบายความร้อนนะครับผมต้องเช็คตลอดนะครับ ส่วนอื่นก็ยังไม่สำคัญเท่าไหร่นะครับผม ส่วนอื่นก็จะเป็นพวกการอัดจาระบีครับผมแต่ละจุดแต่ละจุดของรถนะครับ เดี๋ยว ประกอบเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะทำการ test นะครับ test ระบบ การทำงานของเครื่องยนต์นะครับผม ว่าโอเคหรือไม่อย่างไรนะครับผมเพราะว่าก่อนวางเนี่ยเราก็ test ไปแล้วนะครับครั้งหนึ่งนะครับผม เติมน้ำครับผม น้ำมันหล่อเย็นครับผม เสริมสมรรถนะ ทำให้เครื่อง ระบายความร้อนได้ดีครับ โอ้เอาน้ำหลายลิตรเหมือนกันนะ 4-5 ถังยังไม่เต็มเลยครับ
นี่ไง
แต่คันเร่งหน่อยแต่คันเร่งหน่อย เอา เอาเลยเจ้าเลย โอ้น้ำไม่มีดันครับ อันนี้เครื่องยนต์ครับผม ไม่มีไอครับผม อ่ะ โอเคครับผม ขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับผม ก็เดี๋ยวให้ช่างทำการเช็คระบบทุกอย่างให้เรียบร้อยก่อนครับผม คลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ ขอบคุณมากครับ